สวัสดีค่ะ หลายคนน่าจะเคยรู้สึกนะคะว่า เอ๊ะทำไมเรากับบางคนคลิกกันง่ายจัง แต่กับอีกคนนี่ต้องปรับกันเยอะ หรือบางทีก็ทำอะไรซ้ำๆเดิมๆ วันนี้เราเลยอยากจะมาลองคุยกันเรื่อง เครื่องมือทำความเข้าใจบุคลิกภาพ 2 ตัวที่ฮิตๆกันนะคะ คือ MBTI กับนพลักษณ์ดูจากข้อมูลที่เราพอจะมีกันอยู่
ครับผม คือเป้าหมายเราวันนี้ก็อยากจะมาสำรวจดูว่า เออสองตัวนี้มันคืออะไร มีหลักการยังไง แล้วมันช่วยให้เราเข้าใจตัวตนเราหรือคนอื่นได้ดีขึ้นจริงไหม ไม่ใช่แค่แบบแปะป้ายเฉยๆอะครับ
ค่ะ ก็น่าสนใจนะคะว่าการเข้าใจประเภทเนี่ยมันช่วยเราได้จริงหรือเปล่า งั้นมาลองดูกันเลยไหมคะ เริ่มที่ตัวแรกก่อนเลยไหมที่คนน่าจะคุ้นสุด MBTI
ได้เลยครับ MBTI หรือชื่อเต็มๆเขาก็คือ Myers-Briggs Type Indicator นะครับ ก็พัฒนามาจากแนวคิดของคุณหมอคาร์ล ยุงอีกที
อืม ค่ะ
หลักๆ เลยเนี่ย MBTI เขามองว่าคนเรามีสิ่งที่เรียกว่าความถนัดทางจิตใจ psychological preferences ที่ต่างกันไป คล้ายๆ เราถนัดซ้ายถนัดขวาอะไรแบบนั้นนะครับ
อ๋อ ความถนัด
ครับ แล้วเขาก็แบ่งความถนัดนี้เป็น 4 คู่ หรือ 4 มิติเพื่อดูว่าเราเอนเอียงไปทางไหนมากกว่ากัน
สี่มิติ มีอะไรบ้างพอจะเล่าสั้นๆ ให้ฟังหน่อยได้ไหมคะเผื่อบางท่านอาจจะยังไม่คุ้น
ครับผม มิติแรกเลยก็คือการรับพลังงาน อันนี้คลาสสิกเลย คือเราได้พลังงานจากโลกภายนอกเจอคนเยอะๆ extrovert E หรือว่าเราชาร์จแบตจากโลกภายในอยู่เงียบๆ introvert I
อืม ค่ะ อันนี้พอเห็นภาพ
มิติที่ 2 คือการรับรู้ข้อมูล คือเราสนใจข้อมูลที่มันเป็นรูปธรรมจับต้องได้ ผ่านประสาทสัมผัส sensing S หรือเรามองหาภาพรวม ความเชื่อมโยงความเป็นไปได้ใหม่ๆ มากกว่า intuition N
อ๋อ เข้าใจเลยค่ะ เหมือนคนนึงเห็นรายละเอียดต้นไม้ อีกคนเห็นภาพรวมของป่าประมาณนั้นไหมคะ
ใช่เลยครับ ใช่เลย แล้วก็มิติที่ 3 คือการตัดสินใจ อันนี้ก็คือเราใช้ตรรกะเหตุผลเป็นหลักในการตัดสินใจ thinking T หรือเราใช้ความรู้สึก คุณค่า ความเห็นอกเห็นใจเป็นตัวนำ feeling F
ค่ะ
และสุดท้าย มิติที่ 4 รูปแบบการใช้ชีวิต คือเราชอบอะไรที่มีแบบแผน โครงสร้างชัดเจน ตัดสินใจเร็ว judging P หรือเราชอบความยืดหยุ่น เปิดรับ ปรับตัวไปเรื่อยๆ perceiving P
พอเอาสี่คู่นี้มารวมกันก็เลยเกิดเป็น 16 แบบบุคลิกภาพที่เราเห็นตัวย่อๆ อย่าง ISTJ ENFP อะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับผม การผสมผสานของ 4 มิตินี้แหละครับ ที่ออกมาเป็น 16 type
อืม ฟังดูมันก็ช่วยให้เราเข้าใจสไตล์ หรือแนวโน้มของตัวเองกับคนอื่นได้เหมือนกันนะคะ แต่ก็แอบเคยได้ยินมาเหมือนกันว่า MBTI เองก็มีคนตั้งคำถามเรื่องความน่าเชื่อถือทางวิทยาศาสตร์อยู่บ้าง
อ่าใช่ครับ อันนี้เป็นประเด็นที่มีการถกเถียงกันจริง โดยเฉพาะเรื่องว่าผลมันนิ่งแค่ไหน หรือการแบ่งคนเป็นกลุ่มเป๊ะๆแบบนี้มันถูกต้อง100%ไหม
ค่ะ
แต่ถึงอย่างนั้นนะครับ ผมว่าจุดแข็งของ MBTI ก็คือ มันเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีมากๆเลยนะ ที่ทำให้คนเริ่มหันมาคุยกันเรื่องความแตกต่างทางบุคลิกภาพ คืออย่างน้อยมันทำให้เราเข้าใจว่า อ๋อ เขาไม่ได้คิดเหมือนเรานะ ซึ่งตรงนี้มันช่วยลดความขัดแย้ง ลดความเข้าใจผิดได้เยอะเลย
เข้าใจค่ะ คือเป็นเหมือนประตูบานแรกที่ทำให้เราเริ่มเห็นว่าคนเรามันต่างกันได้นะ ก็น่าสนใจค่ะ ทีนี้พอเราเห็น MBTI ที่เหมือนจะช่วยจัดกลุ่มความถนัดไปแล้ว ลองมาดูอีกตัวไหมคะ นับพลักษณ์หรือ Enneagram อันนี้ดูจะเก่าแก่กว่า แล้วก็เหมือนจะมองไปที่เหตุผลเบื้องหลังพฤติกรรมด้วย
ใช่ครับ นับพลักษณ์นี่มีรากฐานที่เก่าแก่กว่า แล้วก็แบ่งคนเป็น 9 ประเภท หรือ 9 ลักษณ์แต่หัวใจสำคัญมันไม่ใช่แค่การจัดประเภทเลยครับ
อ้าวเหรอคะ
ครับ แต่มันคือการพยายามชี้ให้เห็นถึงแรงขับเคลื่อนภายในจริง ๆ หรือที่เรียกว่า core motivation กับ core fear ความกลัวลึกๆที่ซ่อนอยู่ ซึ่งไอ้ตัวนี้นี่แหละที่เป็นตัวกำหนดความคิด ความรู้สึก พฤติกรรมของเรา
โห แรงขับเคลื่อนภายในมันคืออะไรคะ พอจะยกตัวอย่างได้ไหมคะ
ได้ครับ เช่น บางลักษณ์อาจจะมีแรงขับลึกๆ ที่อยากจะเป็นคนดี คนสมบูรณ์แบบ แล้วก็กลัวมากๆ ที่จะทำอะไรผิดพลาด อันนี้ก็อาจจะเป็นลักษณ์หนึ่ง
อ๋อ ค่ะ
หรืออีกลักษณ์อาจจะขับเคลื่อนด้วยความต้องการที่จะเป็นที่รัก เป็นประโยชน์กับคนอื่น แล้วก็กลัวการถูกปฏิเสธ อันนี้ก็อาจจะเป็นลักษณ์สอง หรือบางคนต้องการความสำเร็จมากๆ ให้คนยอมรับ กลัวความล้มเหลวสุดๆ อันนี้ก็อาจจะเป็นลักษณ์สาม
อืม
คือไอ้แรงขับกับความกลัวพวกนี้แหละครับ ที่มันอยู่ลึกๆ แล้วส่งผลออกมาเป็นการกระทำที่เราเห็นกัน
โห ฟังดูแล้วมันเจาะลึกลงไปถึงระดับทำไมเลยนะคะ ไม่ใช่แค่เราเป็นแบบไหนเหมือน MBTI ที่เน้นความถนัด
ถูกต้องเลยครับ แล้วนพลักษณ์ยังพูดถึงศูนย์พลังงาน 3 ศูนย์ที่เหมือนเป็นแหล่งพลังงานหลักของแต่ละกลุ่มลักษณ์ด้วยนะครับ
ศูนย์มีอะไรบ้างคะ
ครับ มีศูนย์ท้อง Gut Center คือพวกลักษณ์891 พวกนี้จะใช้สัญชาตญาณ การกระทำ ความโกรธ หรือพลังชีวิตเป็นตัวขับเคลื่อน แล้วก็ศูนย์ใจ Heart Center ลักษณ์234 จะเน้นเรื่องอารมณ์ ความสัมพันธ์ ภาพลักษณ์ ความรู้สึกอาย หรือความต้องการการยอมรับ
อือหือค่ะ
และสุดท้ายคือศูนย์หัว ลักษณ์567 อันนี้จะใช้ความคิด การวิเคราะห์ การวางแผน ความกลัวความกังวลเป็นแกนหลักครับ
โอ้ พอแบ่งเป็นศูนย์แบบนี้ยิ่งเห็นภาพเลยค่ะ ว่าแต่ละกลุ่มเหมือนมีจุดโฟกัส หรืออาจจะจุดบอดต่างกัน อย่างคนศูนย์หัวก็อาจจะคิดเยอะ คิดเก่ง แต่อาจจะติดอยู่ในหัวไม่ค่อยลงมือทำเท่าศูนย์ท้อง หรือคนศูนย์ใจก็จะอ่อนไหวเรื่องความสัมพันธ์เป็นพิเศษ
ใช่เลยครับ แม่นยำเลย การเข้าใจทั้งลักษณ์และศูนย์เนี่ย มันช่วยให้เราเข้าใจตัวเองแล้วก็คนอื่นได้ลึกขึ้นไปอีก เห็นทั้งจุดแข็งแล้วก็เห็นพื้นที่ที่เราจะเติบโตพัฒนาตัวเองต่อไปได้
ค่ะ
คือมันไม่ใช่แค่รู้ว่าอ้อเราลักษณ์นี้นะ แต่เข้าใจกลไกที่มันทำงานอยู่ข้างใน ซึ่งผมว่ามันช่วยให้เรามีเมตตาต่อตัวเอง แล้วก็ต่อคนอื่นได้มากขึ้นด้วยนะ
สรุปแล้วทั้ง MBTI และนพลักษณ์ก็เหมือนเป็นแผนที่คนละแบบที่ช่วยให้เราสำรวจภูมิทัศน์ของบุคลิกภาพเนอะคะ MBTI อาจจะให้ภาพรวมภูมิประเทศ ความถนัดต่างๆ แต่นพลักษณ์นี่เหมือนพาเราเจาะลึกลงไปดูกระแสธารใต้ดินเลย คือแรงขับที่มองไม่เห็นแต่ส่งผลเยอะมาก
ใช่ครับ เป็นการเปรียบเทียบที่ดีเลยครับ แล้วมันก็นำมาสู่คำถามสำคัญที่เราอยากจะทิ้งท้ายไว้ให้ลองไปขบคิดกันดูนะครับ
ค่ะ
คือ นอกเหนือจากการที่เราจะรู้ป้ายหรือประเภทของตัวเองหรือคนอื่นแล้วเนี่ย ไม่ว่าจะเป็น Type MBTI หรือลักษณ์ของนภลักษณ์ก็ตาม การที่เราลองหันมาทำความเข้าใจหลักการพื้นฐานจริง ๆ ที่อยู่เบื้องหลังระบบเหล่านี้ เช่น เรื่องศูนย์พลังงาน หรือเรื่องกระบวนการรับรู้ตัดสินใจที่ต่างกันเนี่ย มันจะเปิดประตูสู่การเติบโต การพัฒนาตัวเอง หรือแม้แต่การพัฒนาความสัมพันธ์กับคนอื่น ในมิติที่มันลึกซึ้ง แล้วก็ยั่งยืนกว่าเดิมได้ยังไงบ้าง โดยที่เราอาจจะไม่ต้องไปยึดติดกับฉลากหรือป้ายพวกนั้นเลยก็ได้ เออ อันนี้น่าคิดนะครับ